สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Injustice นะฮะ ไม่ได้เล่นกันมานาน ก็ขอจัดซะหน่อย ผมเพิ่งเล่นวันที่สามนะ ผมปั๊มมาได้สามวันแล้ว วันนี้คือวันที่สามนะครับ ตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ต้องเป็นตัวที่ใช้คลิปล่าสุดนั่นแหละนะ วันนี้ผมเล่นถึงด่านนี้แล้วนะครับ อืม นี่นะ ตัวที่ผมเล่น ตอนนี้เวลตันแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเล่นเซตอื่นนะ อันนี้เป็นเซตที่สองนะที่ผมเล่นเวลตัน เซตแรกที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเซตของเอ่อการ์ดบอลนะ การ์ดทองแดงนะครับ ก็คือนี่เลยนะ เจ้า เอ่อฮาร์ลีควินนะเดี๋ยวผม เอ่อใส่รูปไว้ให้นะครับ ว่าเซตผมที่ผมเล่นเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะ ที่ตันมาก่อนแล้ว แล้วก็เซตล่าสุดที่ผมเล่นก็คือซูเปอร์แมนอควาแมน แล้วก็ลอร์ดโจ๊กเกอร์นะ เซตต่อไปที่ผมจะเล่นเนี่ย จะลองเป็น เอ่อของ Flashpoint แล้วกันนะ Flashpoint นี่โหดๆเลยนะ Flashpoint เอ่อเดี๋ยว damage โอเค แต่เกิดมีเสียงลมขออภัยนะ เพราะผมนอนตากพัดลมอยู่นะ นี่ไง Flashpoint นะ แล้วก็ นี่นะ เอ่อ ต้องต้องปั๊มใหม่หมดเลยนะครับผม เอ่อ เอาตัวนี้แล้วกัน เสียงเกมจะไม่มีนะครับ เพราะว่าผมจำเป็นต้องปิดจริงๆนะ เสียงเกมมันบั๊กนะครับ ไม่ว่าจะเบาเสียงเกมขนาดไหนนะครับ เสียงก็ดังมากกว่าดีนะฮะ มันเป็นที่เกมนะครับ เพราะเกมเขาค่อนข้างเก่าแล้วนะ เป็นสิบปีแล้วนะครับ จำเป็นต้องปิดเสียงเกมนะครับ แต่ว่าผมยังได้ยินอยู่นะ คือผมยังได้ยินเสียงเกมอยู่ แต่ว่าผมปิดไปแล้วนะครับ ปิดในการถ่ายนะครับ อ่า ยังใส่เกียร์การ์ดไม่ได้นะ แล้วเล่นยังไงแล้วเนี่ย เออ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเล่นได้นะ คุณว่าคุณ คุณว่าผม ผมชนะไหม คุณผู้ชมว่าผมชนะไหม เซตเนี้ย ไอเด็กไอสู้กับไอสามตัวข้างหน้าเนี่ย อ่ะ ลองดูนะ ถ้า ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมไปลองไปปั๊มเวลก่อน ให้ให้มันเวลห้าใส่เกียร์การ์ดได้นะครับ อ่า โอ้โห มาถึงก็โดนหนักเลยนะ ใจเย็นดิน้อง ไม่ได้แน่นอน โอ้โห ไม่ได้อยู่แล้ว อย่างแค่ตัวแรกก็ชนะยากแล้วนะครับ ฮึบ เออ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไป เอาสตัน เฮ้ย บั๊กนะครับผม ยังบั๊กเหมือนเดิมนะ <laughs> ยังบั๊กอยู่เหมือนเดิม เอาลูกกูใช้ยังไงล่ะ ไม่เป็นไร เออ เออ โหสู้ไม่ไหวเลยนะครับผม สู้ไม่ไหวเลยนะฮะ เฮ้ยมันเพิ่มมันเพิ่ม damage เปลี่ยนตัวชัวร์ อ๋อไม่เปลี่ยนนี่วะ <laughs> มั่วนะ ร้องร้อง ไม่เอือ เอาเอาเอาตายตาย มันเงาแล้ว เออ อ่า เวลสามเฉย ขนาดแพ้นะยังยังยังเวลสามเลยนะฮะเนี่ย งั้นลองไป เออเล่นปั๊มด่านเล่นปั๊มตังแล้วกันนะครับ อุ้ย เปลี่ยนก่อนนะครับ นี่เลยนะ เอาเซตนี้ไป นะครับผม เอาชนะด่านแรกก่อนนะ จริงๆก็จะเอาการ์ดการ์ดบอลไปเล่นก็ได้นะแต่ว่าอยากอวดอะ <laughs> จะอวดตัวละครนะครับ เฮ้ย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  เริ่มเลยเหรอ เจ้าเป็นแค่ลาก๊อปปี้ของข้า อืม งั้นอ่อยให้ก่อนนะ ปึก ดวงตาพิฆาต เอาเอาเอา อืม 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 อะไรจะมันขนาดนั้น ไม่ได้เล่นนานนะครับ ไม่ได้เล่นนานจริงๆนะรหัสใหม่ รหัสเก่าไปแล้วนะ เราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมั่ง เอาเลยนี่แหละ ต่อให้เวลสามเลยมา ไม่ได้โหดไม่ได้ตึง ไม่ได้โหดไม่ได้ตึง นี่นี่นี่ เอ้ย อืมตายไปซะหนึ่ง โอ้โหโหดจริงๆ อืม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  เฮ้ย ทัน อ้าว เออ อืม ปลาหอก เอ้ย อืม มันเก็บ มันเก็บท่าเยอะเหลือเกินนะ อืม เอาเรียบร้อยดิ โอ้โห ไม่สองร้อย อืมอืมอืม อืมอืมอืม เฮ้ย ตาย เรียบร้อย โอ้โห บล็อกทัน ไม่เป็นไร ตายอยู่แล้วมั้งอะ อืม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  ดูเวลแล้วจะอัพจะขึ้นเท่าไหร่นะ กับด่านปั๊มเงินเก่าที่ผมเคยสอนไปนะครับ พึ่ง ปั๊มเงินไม่พอ ปั๊มเวลซะด้วย แบทแมน เอาไปก่อนนะ ตังค์หมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว ใส่เกียร์แล้วนะครับ เจ้าแบทแมนแฟตพอยต์ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ เกียร์ที่เพิ่ม critical โดยเฉพาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเพิ่มตังค์ก่อนนะฮะ เอ่อ ขายตัวละครสักหน่อยนะครับ ขายตัวมันเองเลยอะ โอเค ซื้อช่องใส่เกียร์นะครับผม ขายตัวมันเองเลยนะ เออ แล้วก็อีกอันนึง อยู่นี่ อ่ะ ส่วน Aquaman Aquaman เนี่ยจะใส่เน้นไปทาง ติดดอทนะครับผม ติด เอ่อ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า ดอทอะ เออ ที่มันเลือดจะลดเรื่อยๆนะครับผม ส่วนอันนี้ผมก็จะใส่เท่า เท่าที่เกียร์ตัวนี้มีนะฮะ เอ่อ อ่ะ เอ๊ะ ลืม ลืมท่า special ที่สอง ของเจ้าเดสโตก เดสโตก แล้วเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยกับการใส่เกียร์ให้กับทั้งสามตัว แล้วก็เริ่มกันเลยนะ ไปเลย เอาแล้ว ดูที่ติดขี้หนักขนาดไหนเชียว อืม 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 เตะไปก่อน เดี๋ยวดูอานุภาพการดูดเลือดของมันนะครับผม เรียกว่าไม่ได้ดูดเลือดสิ การติดดอทนะฮะ โอ้โห ดูเลือดรถดิโอ้โห โอ้โห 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 มึงเอ้ย ตายซะ ติดดอทไปซะ บุ้ม บุ้ม เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ไม่รอดนะ เจอขนาดนี้ ปั๊มเวลไปรัวๆนะครับผม อ่ะ ต่อไป ไอ้โลน กับ Doomsday นะ เป็นบอสทั้งสองตัว แล้วก็มีสุ่มมินิบอสหนึ่งตัวนะ ไปเถอะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นฮะ เรามีแฟลชพอยต์ทั้งตี้อยู่นะฮะ แฟลชพอยต์นี่เป็นตี้ที่ เอ่อ ในโหมดออนไลน์เขานิยมเล่นกันมาก เพราะว่าเป็นตี้ที่ ตึงมากนะครับผม เป็นเซตที่ตึงมากนะฮะ ทั้งสามตัว เพราะมัน สนับสนุนกันทั้งสามตัวเลย แบทแมนก็สนับสนุนการติดคิสองเท่านะฮะ อาคูแมน ก็สนับสนุนเรื่อง barrier นะครับ barrier คลื่นน้ำเพื่อกัน damage ของท่า Special Attack ของฝั่งศัตรู ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยด้วย แต่ถ้าเกิดเริ่มเริ่มแรกมาจะไม่มีนะ แต่จะเริ่มมีตอนที่เปลี่ยนตัวละครนั่นเอง ปึ้ง เปลี่ยนมาแล้ว เนี่ยมันจะกันเยอะมากนะครับผม ปาไป อุ้ย ติดคิด้วย ติดคิก็แรงเลยดิ ติดคิก็แรง ส่วนเดสโตกนะฮะ จะได้ทำการ buff จะ จะ buff นะ จะโดน buff ให้ มีท่า Special Attack ที่มากขึ้นนะครับผม สังเกตได้ว่าพี่แกนี่ท่าเยอะเหลือเกินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่า combo นะครับผม เอ่อ ท่า Special ที่หนึ่ง ท่า Special ที่สอง มันจะมีแบทแมนกับอควาแมนมาร่วม มาร่วมต่อสู้ด้วยนะครับ ถือว่าโคตรเท่เลยฮะ ตีนี้ ตีที่ถ้าเกิดใคร สะสมนี่ถือว่าโคตรเกรียนแล้วฮะ ได้ทั้งคิ ได้ทั้งเกาะ ได้ทั้ง damage เอาเฮ้ย เกรียนนักใช่ไหม อืม ตายซะ โอ้โห ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม สองร้อยไปซะ แล้วเราก็ทำการปิดจบได้นะฮะ เราไปเล่น แมปปัจจุบันกันดีกว่านะ อ่า แล้วเราก็มาอยู่กันใน เอ่อ ด่านปัจจุบันที่เรียบร้อยแล้ว เติม Energy นะ เติมไฟฟ้ากันที่เรียบร้อยแล้ว เราพร้อมที่จะไฟนะ ตะกี้กูเวลหนึ่งใช่ไหม กูสู้ไม่ได้ รอบนี้แหละ กูมีเกียร์การ์ดกับเวล กูจะเล่นมึงให้หนักเลย ฮ่าฮ่า มึงตายกันนั่นแหละ เนี่ยต่างกันตะกี้เยอะมากนะคุณผู้ชม ขอแค่มีเกียร์การ์ดดีๆสักเกียร์สองเกียร์ ตอนนี้เราเออครบเซตเลยนะฮะ โอ้ติดพิษ ติดพิษ ติดพิษ ติด ติด ติดเลือด ติดเลือด ติดเลือดไม่เป็นไร ติดเลือดไม่เป็นไร เอาเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เร็วๆ เออ เนี่ย ติดขี้ไปเลย ติดขี้ไปเลย บุ้มบุ้มโอ้โห ท่าเยอะมาก ตัวนี้ท่า ตัวนี้ท่าเยอะมาก เดสโทก ตาย เอ้ย เอ้ย และนี่ก็คือผลลัพธ์ แล้วเรา ก็ผ่านด่านแรกไปอย่างง่ายดาย <laughs> เดี๋ยว ไอตอนต้นคลิปกับไอตอนนี้มันต่างกันจังวะ เฮ้ย ปั๊มไม่เคยไม่เท่าไหร่เอง โอ้ เจ้าไซบอร์กนะครับ มาไซบอร์ก หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า skill ของไซบอร์กมันคืออะไรกันแน่วะพี่ มันไม่เคยเห็น skill มันทำงานอะไรเลย มันก็แค่แบบเป็นตัวแท้งไปยืนให้ตีโง่ บางคนแบบเล่นไซบอร์ก ไปหลายไปหลายครั้งหลายครั้งแต่ยังไม่เคยเห็นความสามารถมันสักที skill มันคืออะไรกันแน่ skill ของไซบอร์กนะครับก็คือ มันเนี่ยจะ เอ่อ skill จะทำงานเมื่อแต่เมื่อมันถูก tag out ออกไปนะครับ แต่เฉพาะตรงที่มันยังไม่ตายนะ แบบมัน tag out ออกไปแล้วก็ มันยังไม่ได้ถูกใช้งานนั่นแหละ ก็คือการ tag out ออกไปนะฮะ แต่ยังไม่ได้ถูก เค โอ นะกูจะพูดวนทำไมเนี่ย ก็คือเจ้าเอ่อไซบอร์กนะฮะ มันจะทำการเพิ่มพลังชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถูกใช้งานนะฮะ คือเหมือนเหมือนมันแอบไปพักนั่นแหละฮะ คนอื่นคนอื่นมาตีมาสู้ แต่ถ้าเกิดยังไม่ใช้ไซบอร์กไซบอร์กก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะ เข้าใจตรงกันใช่ไหมโอเคครับผม มาเริ่มเลย อืม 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 เอาดูดมานากูอีก คือกูตาปั๊มมาตั้งนาน ปั๊ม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  ดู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  เอาตายเลย อ่ะ อืมอืม สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับผม วิธีการเอ่อ ทำ damage skill ให้มันมากที่สุดอย่างเช่นลูกศร ตะกี้นะฮะ ให้ครบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือการใช้สองนิ้วนี่เองนะฮะหรือไม่ถ้าไม่ถนัดสองนิ้วก็ใช้สองมือไปเลยฮะแบบสองมือแล้วก็ ทีนิ้วทีนิ้วไปแบบสลับสลับสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะให้มันขึ้นเร็วมากที่สุดนะฮะแต่ตะกี้นี่ผมใช้แค่มือเดียวแต่ว่าสลับกันสองนิ้วนะฮะปุ๊บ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 ก็ได้แล้วนะครับส่วนส่วนไอ้ตุ่มๆนะฮะก็กดกดกดสองนิ้วพอนะครับผม กดสองนิ้วพอนะฮะ ก็เรากดรัวๆนะครับผม วิธีง่ายๆครับสำหรับ ท่า special ส่วนไอ้การกดตรงกลางจอตรงนี้เนี่ย ก็ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะฮะ เนี่ยฮะ ใช้ฝีมือหน่อย สองร้อยไปเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้โห เฮ้ยทำไมเริ่มเพิ่มเยอะจังวะ อืมตบสักทีหนึ่ง สังเออสังเกตว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนตัวละครมั่วมากแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะมันเป็นเกมนะเกมมันเปลี่ยนให้เองนะครับผม มันเป็นที่โหมดการเล่นนะฮะ อืม ต่อไปเจอ Green Lantern ร่างเอ่อจอห์นสตีวาร์ด skin จอห์นสตีวาร์ดเจอไซบอร์กอีกแล้วแล้วก็เจอสกอร์เปียนตัวละครในตำนาน นะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไอ้สกอร์เปียนเนี่ย ลืม skill ไปแล้วผมอะ กดไอ้ Green Lantern ตัวนี้ในพลังพลังต่อสู้ถือว่าค่อนค่อนข้างอ่อนเลยนะ แต่ว่า support เพื่อนได้ดีอยู่นะ นี่ไงมี มีเคียวนะฮะ <laughs> มีเคียว มันมีเคียวนะฮะ <laughs> barrier กัน damage เนี่ยมันจะกันเพื่อนทุกคนนะครับผม ตายซะบมบมบม อืมอืมอืม โอ้แต่มันแรงจังวะ ไอหอก ไอหอกของอควาแมนแรงจังเลย นี่ไง ไม่มีบาเรียแล้วพี่น้อง อืม ตาย อ่ะ stage ต่อไป The Joker Killing Joke Catwoman Batman Return Deathstroke Red Sun ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเกิดพลังใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าเราเราโกงกว่า เราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเลยฮะ เข้าไปสู้แล้วก็ชนะเลยนะครับผม เราโกงกว่าอยู่แล้วนะครับ เรามาเพื่อปั๊มเวลนะครับผม เนี่ย โอ้โห ก็เตะสามทีก็เลือเกือบครึ่งหลอดแล้ว อืม มานาเต็มหลอดเลยนะครับ พอไอ้โจ๊กเกอร์ตัวนี้ตายนะครับผม มานาเพิ่มตัวเต็มหลอดนะ เป็นการพีชีพนั่นเอง บล็อกทันอีก ถ้าไปบล็อกหน้าแกตายไปแล้ว อืม ทันไหมอืมบล็อกทันด้วยนะครับ เรียบร้อย อืม ปุ้ม <laughs> เกรียนจริงครับเซตนี้ เกรียนทั้งเกรียนทั้งโกง ทั้งเกรียนทั้งโกงนะ เอเนจีหมดอีกแล้ว ต้องเติมหน่อยนะครับ <laughs> มีเป็นหมื่นเลย มา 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 เกม เกมเหรอ เกมพวกนี้มันไม่ได้เป็นต้องจริงจังอะไรมากมาย อืม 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 ตัวเดียวเก็บหมดครับ มันบล็อกว่ะ มันบล็อกว่ะ บล็อกดิ อืม อืม Green Arrow Skin Arrow ลูกดอกธนู แล้วก็ถึงด่านสุดท้ายนะครับ พี่โลนในวิง ดูมเดย์ ไม่น่ากลัวเลย ฝั่งนู้นไม่เห็นน่ากลัวเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลยทีมเรามันชิลเกินไปฮะ โอ้โดนตบ โดนตบ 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 อืม อืม โมง อืม เอ้ยอย่าเปลี่ยนปืนดิ เอ้ยอย่าเปลี่ยนปืน <laughs> อย่าเปลี่ยนตัวเซ่ ทำไมมันแรงจังวะ ไอหอก ไอหอกของ อาคูแมนมันแรงแรงนะครับ โอ้โห มัน มันประสานงานกันดีเหลือเกินนะครับ ทีมนี้ อาคูแมนไม่เห็นได้ใช้เลยผมเนี่ย โอ้โห ก็ชนะในที่สุดไง โอเคครับ ก็ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะ ไปปั๊มต่อนะฮะ คลิปนี้ให้มันพอหอมปากหอมคอนะครับ ผมเนี่ยถ่ายคนเดียว แล้วก็ตัดคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าผมตัดเออเออดาดาอะไรก็ต้อง ก็ต้อง เอ่อ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้า ผมก็รู้ว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าจะทำเกมอะไร แต่ว่า ก็คงเป็นเกมนี้แหละ เพราะว่าผมคงเล่นอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ที่ได้กลับมาเล่นก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆมากนะฮะ ก็มาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ